เฮ้ย เชี่ย
Morning ค่ะ
แล้วมานอนกับป้าได้ไงวะ เฮ้ย เชี่ย ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงเมื่อตื่นมาพบว่าภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกลายเป็นคนแก่ ผมสัญญา ว่าจะรักคุณไปจนแก่เฒ่านะครับ
ฉันก็รักคุณค่ะ ที่รักคะ
ครับที่รัก เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย แล้วมานอนกับป้าได้ไงวะเมื่อคืนยังเข้าหอดัดมิวอยู่เลย ป้า ป้าครับ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอคะตัวเอง Morning ค่ะ
มามอลง morning อะไร ป้าเป็นใครเนี่ย
หมายความว่ายังไงคะตัวเอง ทำไมตัวเองถามเขาแบบนั้นล่ะ
นี่ป้า เลิกเรียกผมว่าตัวเองได้แล้วป้ารุ่นแม่ผมแล้วนะ
นี่ตัวเองพูดอะไร เขางงไปหมดแล้ว
โอ้ยผมถามว่าป้าเป็นใคร
ก็ดัตมิว ดัตมิวเมียคุณไง
ดัดมิวเมียผมไม่ได้แก่ขนาดนี้
แก่ ฮะ ทำไมฉันถึงได้เป็นแบบนี้
นี่คุณผมต้องถามคุณต่างหากอะว่าคุณมานอนกับผมบนเตียงได้ไงอะแล้วเมียผมไปไหน
ตัวเองนี่เขาจริงๆแต่ว่าเขาไม่รู้ทำไมถึงได้แก่แบบนี้
ป้าป้าอย่ามาล้อเล่นกับผมนะผมไม่ขำอะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นไม่จริงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันโอ๊ยไม่จริงโอ๊ย
โอ้ ป้า ป้า ป้าอย่าเพิ่งตายนะครับป้าครับ ป้าตื่นสิป้า ป้า เอาคุณ ฟื้นแล้วเหรอคุณ
ตัวเองตัวเองเขาฝันร้ายเขาฝันว่าเขาเป็นคนแก่
ป้าไม่ได้ฝันมันเป็นเรื่องจริงป้า
ไม่จริง ไม่จริง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่จริงไม่จริงโอ๊ย ตัวเองช่วยเขาด้วย
นี่ป้าจะให้ผมเชื่อได้ไงอะว่าป้าเป็นดัตมิวจริงๆอะ
เขาเป็นดัตมิวจริงๆเขาพิสูจน์ได้
งั้นป้าพิสูจน์มาสิ
วันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาสองห้าสามเจ็ดเวลาตีหนึ่งสามสิบห้านาทีเป็นเวลาเกิดของฉันคุณหมอทำคลอดชื่อสุเมธที่ฉันรู้อ่ะเพราะคุณแม่บันทึกในไดอารี่หน้าสามร้อยสอง
โอ๊ยป้าแบบนี้ใครๆก็พูดได้
งั้นเอาอย่างนี้เรื่องเนี้ยเราสองคนน่ะสัญญากันว่าจะไม่บอกใครและเก็บเป็นความลับแค่เราสองคน คุณมีขี้แมงวันที่จุดลับเรียงกันเป็นแนวเฉียงสามจุดที่ฉันรู้เพราะฉันเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวของคุณ
เชี่ย
เป็นไง ถ้าไม่พอคุณจะให้ฉันบอกอีกก็ได้ว่าร่างกายของคุณน่ะมีตำหนิตรงไหนเพราะฉันสำรวจมาหมดแล้ว
พอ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 โอ้ยผมเชื่อแล้วว่าคุณเป็นดัตมิลแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้
คุณไปกินอะไรหรือแพ้อะไรแปลกๆมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะคะ คุณจะไปไหน
ผมขอเวลาอยู่คนเดียวสักพักนะ
คุณจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหมคะ
ไงจ๊ะชยา มีอะไรหรือเปล่า โทรนัดพี่มาแต่เช้าเลย
โทษทีอะพี่ที่โทรไปกระทันหันน่ะ
ไม่เป็นไร ว่าแต่ มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ บอกพี่มาได้นะ
ผมไม่รู้ว่าจะบอกไงดีอะ มันเป็นเรื่องที่ผมอธิบายไม่ได้เลยอะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เออ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ เรื่องดัตมิวเหรอ นี่อย่าบอกพี่นะ ว่าเธอสองคนทะเลาะกันอะ
เปล่าไม่ใช่พี่ คือดัตมิลเขาอะ เปลี่ยนไป มากจนผมตกใจอะพี่
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ ดัตมิวเขาเปลี่ยนไป จนเธอรับไม่ได้เลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะบอกไงดีอะ
ชยา ถ้าชยารับไม่ได้อะ พี่ว่า เลิกกันตอนเนี้ย มันก็ยังไม่สายนะ
แต่เขาเป็นเมียผมนะพี่ เขาคือคนที่ผมตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยอะ
เออ พี่เข้าใจ แต่ ชยาลองคิดดูนะ ถ้าชยารับไม่ได้ ชยาจะอยู่ด้วยกันได้หรอ
ผมกลับก่อนดีกว่า โทษทีนะพี่
ชยา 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 โถ่ย ฮัลโหล นี่ฉันเอง ฉันจะถามว่ายาที่แกให้ฉันมาเนี่ยมันออกฤทธิ์นานแค่ไหน
ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะตัวยาอยู่ในช่วงทดลอง อีกอย่างขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของคนที่ได้รับยานั้นด้วย
อะไรนะ นี่ฉันลงทุนเป็นล้านเพื่อซื้อยากับแกเนี่ย ถ้าฉันทำให้สองคนนั้นเลิกกันได้ไม่สำเร็จนะแกต้องรับผิดชอบ
คุณก็รู้นี่ ว่ายาเนี่ยมันเป็นยาเถื่อน อีกอย่างผมยังวิจัยตัวยาไม่เสร็จ คุณนั่นแหละ ใจร้อน อยากเอาไปลองเอง ผมได้เงินแล้วเนี่ย ผมไม่เดือดร้อนหรอก ส่วนเรื่องที่คุณอยากให้สองคนนั้นเลิกกันน่ะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นคนแก่แล้ว อย่าว่าแต่ผู้ชายที่คุณแอบรักเลย ผู้ชายคนไหนเขาก็รับไม่ได้ ที่จะมีเมียแก่ๆแบบนั้นน่ะ
แกแน่ใจใช่ไหม ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนรับได้จริงๆอะ
แน่ใจสิ ผมเป็นผู้ชาย ผมยืนยัน
อย่าดัดมิว แกคิดเหรอ ว่าแกจะแย่งชายาไปจากฉันได้
อ้าวพี่ทิกเกอร์ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่โอเคแวะเข้ามาดูความเรียบร้อยของว่าที่เจ้าสาวนะคะ แล้วก็ พี่มีน้ำหอมจากนอกมาฝากอะค่ะ
โห ขอบคุณมากนะคะ
ลองฉีดดูเลยนะคะกลิ่นเนี้ยชายาเขาชอบมากเลยนะ
ค่ะ
กลับมาแล้วเหรอคะ ฉันเห็นคุณออกไปแต่เช้า คุณยังไม่ได้กินข้าว ฉันเลยลุกมาอาบน้ำแต่งตัว รีบมาเตรียมอาหารไว้ให้คุณนะคะ
นี่นัดมิว เกิดเรื่องขนาดนี้คุณยังมีกระจิตกระใจทำอาหารให้ผมอีกเหรอ
ก็คุณเป็นสามีฉันนี่คะ เราแต่งงานกันแล้ว ถึงคุณจะมองฉันไม่เหมือนเดิม แต่ฉันก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ดี
นี่ คุณเป็นห่วงที่ผมไม่ได้กินข้าว มากกว่าห่วงตัวเองอีกเหรอครับ
คุณจำได้ไหมคะ ตอนที่เราจะแต่งงานกัน ฉันสัญญาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุด
ผมสัญญาว่าจะรักคุณไปจนแก่เฒ่านะครับ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ผมเองก็สัญญาว่าจะรักคุณไปจนแก่เฒ่า ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณเสียใจอะ
ฉันขอโทษ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้
คุณไม่ต้องขอโทษอะไรเลย คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวหรือจะแก่ไง ผมก็จะรักคุณตลอดไป รู้ไหมรัตมิว
ไม่จริง พี่ลงทุนทำถึงขนาดนี้ พี่ทำให้มันกลายเป็นคนแก่ ใช่ยังรักยังหลงอยู่อีกเหรอ
พี่ทิกเกอร์ พี่พูดอะไรของพี่อ่ะ อ๋อ ที่รัดมิวเป็นอย่างเงี้ยเพราะฝีมือพี่ใช่ไหม
ใช่ ในน้ำหอมนั่นน่ะมันคือตัวยา ที่มีฤทธิ์ทำให้แกเป็นคนแก่ไงล่ะ
พี่พิกเกอร์ พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
แก นางนัดมิว ฉันรักชัยยาของฉันมาตั้งนานอะ แล้วแกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาแย่งเขามาจากฉันฮะ
หยุดได้แล้วพี่ทิกเกอร์ ไม่มีใครแย่งใครทั้งนั้นอ่ะผมว่านัดมิวรักกัน ส่วนพี่ผมให้แค่คำว่าพี่ชายเท่านั้นแหละ
ไม่ ไม่จริงอะไม่จริงพี่ไม่ยอม
พี่ไม่ยอมไม่เป็นไรสิ่งที่พี่ทำกับนัดมิวมันเกินไป พี่กับผมขาดกัน พี่จะไปไหนก็ไปถ้าพี่ไม่ออกไปผมจะแจ้งตำรวจ ออกไป
ไม่ ไม่ ไม่จริง ฉันต้องไม่ไม่แพ้คนอย่างแกนะบิวฉันลงทุนได้ขนาดนี้ ฉันจะแพ้แกได้ยังไง ฉันไม่ยอม ไม่ ไม่ อ้าวอ้าวอ้าว
ฝันดีนะตัวเอง
ค่ะ ฝันดีค่ะ
ดัดมิว ดัดมิว
ค่ะ
เฮ้ย ดัดมิวคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอะ
อะไรนะ เฮ้ย ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วจริงด้วยอะ
ดัดมิวผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณค่ะ